โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม JUMPAssemble กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดู gameplay ของน้องชิโนบุนั่นเองนะครับนะตัวของน้องเนี่ยมาจากซีรีส์การ์ตูนนะครับ ตัวดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับเป็นหัวหน้าไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะเสาหลักไอตัวเสาหลักอะไรอะเสาหลักแมลงเหรอหรือว่าเสาหลักผีเสื้อผมไม่แน่ใจนะตัวของน้องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เนี่ยมันเป็น แฟนกับพระเอกเปล่าวะผมจำไม่ได้นะเพราะว่ามันจะมีพี่น้องอีก2คนน่ะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าน้องชิโนบุเนี่ยใช่แฟนกับพระเอกที่เป็นไอตัวทันจิโร่หรือเปล่านั่นเองเนาะก็เรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นสายป่าผมก็รู้สึกว่าตัวเกม JUMPAssemble เนี่ยตัวป่าเนี่ยจากน้องเนซึโกะมาใช่ไหมแล้วก็มาน้องชิโนบุเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวผู้หญิงมันเข้าป่าบ่อยเหลือเกินเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนเนี่ยนะครับนะอยากเล่นแล้วกันผมคิดว่าเพราะว่าถ้าเราดูจาก ซีรีส์ของ ROV เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีการ collab กันกับตัว skin ของทันจิโร่ใช่ไหม skin ของเนซึโกะแล้วก็ไอสายฟ้าแล้วก็ไอหมูป่าใช่ไหมน่าจะมี4ตัวนี้ป่ะที่มาจากซีรีส์ของดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้นะครับตัวของเกม JUMPAssemble เนี่ยจะเอาหลายๆตัวที่เราอยากเล่นเนี่ยเข้ามาด้วยเพราะเผลอเราอาจจะได้เห็นเสาหลักเนี่ยหลายๆคนเข้ามาด้วยก็ได้แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับเป็นเกม MOBA 5 vs 5 นะครับที่กำลังจะเปิดให้ CBT หรือว่า Closed Beta เนี่ยในวันที่ 26 กันยายนนี้ของฝั่งโซนประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ต้องได้รับสิทธิ์ด้วยซึ่งสิทธิ์เนี่ยต้องแย่งกันเพราะฉะนั้นถ้าใครได้เอามาแบ่งปันผมด้วยแล้วกันนะครับเผื่อใครเล่นแล้วเบื่ออะไรประมาณนั้นเพราะว่าผมก็แบบอยากเล่นเหมือนกันก็ลองไปแย่งกับเขาเหมือนกันว่าวันที่ 21 เนี่ยเขาจะ บอกวันในการดาวน์โหลดบอกวันว่าจะแจกโค้ดไอตัว ID วันไหนเพราะฉะนั้นแม่งก็ต้องมานั่งรออีกว่าเฮ้ยเราจะต้องไปแย่งกับคนอื่นจะต้องแย่งโหลดเกมอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นใครดีใครได้เนาะประมาณนั้นแล้วกันก็โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของน้องชิโนบุกันเลยแล้วกันนะครับโอเคมา อะไรจะสวยสดงดงามขนาดนี้เกมนี้ คือเกมนี้คือแม่งภาพแต่อันคือตึงๆนะ ตัวของน้องมี5 skill นะครับก็คือเป็น Passive 1 Active 4 นะครับ skill ของน้องนี่คือจะแบบเป็นผีเสื้อหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะเป็นป่านะครับตัวของน้องเนี่ยนะครับสตาร์ทด้วยที่แบบเป็นสาย jungler เนาะหรือว่าป่านั่นเองนะครับแสดงว่าตัวของน้องเนี่ย มีการเอาตัวรอดเนี่ยที่ค่อนข้างสูงเนาะแบบว่าสามารถหลบหนีได้ เนี่ยจริงด้วยครับ dash ไป dash มาได้ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยอยู่ๆเดินดุยๆเข้าไปเพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ที่โดนออกแบบมาแล้วเขา fix ว่าเป็น jungler เนี่ยก็คือจะมี skill หลบหนีหรือว่าเข้าที่ค่อนข้าง ไอตัวเยอะแยะนั่นเองแล้วก็สังเกตครับตัวของน้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวของน้องจะสตาร์ทมาที่จะมี Ultimate Skill ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็น้องเนี่ยอัพ skill ตัวนี้มาใช่ไหม เพราะฉะนั้น skill นี้ผมคิดว่าตัวของน้องจะคล้ายๆกับตัวหนึ่งใน League of Legends หรือว่า LOL ที่มันเป็นตัวธนู สังเกตครับ ตอนเขากดใช้ skill Ultimate มันจะล็อกเป้าศัตรู1คน สังเกตนะ เดี๋ยวจะล็อกเป้าศัตรู1คนนะครับ เขาจะเลือกศัตรู1คนเลยว่า เอ๊ะเขาจะเลือกคนไหน แล้วเขาเลือกไปที่กาละใช่ไหมสังเกตเขาเลือกไปที่กาละครับ skill นี้คืออะไร ถ้าเป็นในตัว LOL เนี่ย ก็คือถ้าเรา mark หัวตัวไหนแล้ว เราฆ่าตัวนั้นได้ เราจะได้สถานะพิเศษกลับคืนมา เข้าใจไหม ถ้าเป็นตัวนั้นใน LOL ที่มันเป็นตัวธนูนะ มันจะฆ่าได้ stack damage ถาวรด้วยนะปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกตัวไหนนะครับ เราสังหารได้ เราได้ stack ถาวร แล้วก็ตัวใน LOL เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันฆ่า monster ป่าเนี่ย จะได้ stack damage ถาวรด้วย เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เนี่ยน้องชิโนบุเนี่ยเป็นเหมือนตัวนั้นนะ แม่งโกงครับ แม่งโกงเลยยิ่งฆ่ายิ่งเก่งยิ่งฆ่ายิ่งเก่งแล้วตัวนั้นมีอมตะไม่แน่ใจว่าน้องชิโนบุมีหรือเปล่า ไม่น่ามีหรอกถ้ามีแม่งคือก๊อปแล้วครับแต่ว่าตัวนั้นมันเป็นยิงไกลไงน้องชิโนบุเป็นตัวตีใกล้ใช่ไหมแต่ว่า skill ultimate เนี่ยผมว่าเป็นอันเดียวกันเลยก็คือถ้าเราสังหารได้ เราจะได้รับในส่วนตัวของ stack พิเศษ อาจจะเป็นอะไรก็ได้อาจจะไม่ใช่ damage ก็ได้นะครับอาจจะเป็นเลือดก็ได้ สังเกตว่าเราโจมตีธรรมดาเนี่ยเมื่อเราโจมตี skill ปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นติดพิษหรือเปล่านะเดี๋ยว สถานะติดพิษเชี่ยตัวแม่งโกง เชี่ยน้องชิโนบุผมบอกเลยว่าชิโนบุโกงนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ตัวสถานะโจมตีติดพิษเนี่ยในเกม MOBA มันไม่ค่อยมีเว้ย แล้วส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ในเกม MMORPG หรือไม่ก็เกม Turn Based ที่แบบ คือมันโกงอ่ะ สังเกตเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับเมื่อกี้ คือน้องเนี่ยฟันชึบเข้าไปใช่ไหม ชึบครับติดสถานะเนี่ยรูปไอตัวผีเสื้อใช่ไหมสังเกตครับ โจมตีธรรมดา 130 ครับ damage สีแดง แต่ damage ที่เด้งขึ้นที่มันเป็นสี ม่วงเนี่ย ที่มันเป็นกึ่ง damage เวทเนี่ยคือ damage พิษเว้ยและแม่งไหลดอกละ60 60อะไหลรัวๆเชี่ยแล้วดูเลือดครับไหลเป็นน้ำเลย เนี่ยดูไหลเป็นน้ำเลยครับเนี่ยยิ่งตียิ่งแรงครับจาก 60 กลายเป็น 85 สังเกตครับเห็นไหม แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆและดูจี stack 4-5 stack บุบบับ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 อะโอ้โห เป็นตัวที่เคลียร์มอนเท่าที่ผมดูมานะ ตัวป่าที่ผมเห็นมาจะมีไอตัว น้องเนซึโกะใช่ไหม ซาสึเกะแล้วก็ไอตัวพ่อนารูโตะนะครับก็คือรุ่นที่ 4 ตัวน้องชิโนบุเป็นตัวที่เคลียร์ป่าโดยที่สุดก็คือฟันเนี่ยสังเกตฟันปุ๊บ เนี่ยฟันปุ๊บเนี่ยฟันปุ๊บเนี่ยเดินหนีครับจากเลือดเท่านี้นะเมื่อกี้เดินหนีน้องตายเองครับดูดิ ฟันครับชึบเนี่ยดูดิดูดิเลือดไหลเป็นน้ำครับฟัน ฟันฟันครับ ฟันแม่งเดินหนี แสดงว่าเราเล่นตัวนี้ง่ายมากฟันฟันเดิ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 นออกมาแล้วก็เดินหนีมันก็ติด stack ที่ตายเว้ย คือเชี่ยแบบ ตัวมันโกงอ่ะ Holy shit คือผมดูผมรู้เลยว่าตัวเนี้ย meta แน่ครับ ถ้าไม่โดน nerf สถานะพิษ คือสถานะพิษแม่งเด้งดอกละประมาณ2ครั้ง คือวิละ2ครั้งอะตีธรรมดาดอกละ50อะพิษแม่งเด้งดอกละ90อะสังเกตดีๆนะครับ พิษมันเด้งแบบวิละ2ฮิตอะผมงงมากเลยว่า เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยดูเห็นไหมเห็นไหมพิษเด้งฮิตละ2วินะไอ้วิละ2ฮิตอะ ก็คือวิหนึ่งเด้ง2ครั้งอะบับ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 อะคือแบบ เนี่ย ตีแล้วก็เดินหนีแล้วก็ติดพิษตายเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วบวกกับ stack ที่แบบเขาสามารถทำให้ศัตรูแบบว่าตายแล้วเราแบบเนี่ยแอะ
Enemy has been
โอ้ ตัวมึงโกงอ่ะเพื่อน <laughs> โอ้ my god เนี่ยสังเกตเขาเลือกอิชิดะใช่ไหมพอเขาเลือกอิชิดะปุ๊บเขาฟัน ถ้าเขาฆ่าได้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้ stack มานะ เดี๋ยวลองดูนะ โอ้โหมันจะ1 ต่อ 3เลยเหรอ ติดพิษตายครับชอปเปอร์ชอปเปอร์ติดพิษตาย เชี่ยกูเหลือเชื่อ โอ้โห เนี่ยสังเกตแล้วก็ skill ที่ไอ้ skill แรกเนี่ยเป็นการฟันแล้วก็กระโดดข้ามหัวศัตรูด้วย แล้วก็ skill 2เนี่ยเป็นการวิ่งเตะใช่ไหมอ่ะผมลืมดู skill 3นะว่าคืออะไร Skill 2เนี่ยเป็นการกระโดดสับนะครับ เนี่ยแล้วก็ติดพิษตายโอ้โหกูเหลือเชื่อ skill 3เป็นอะไรเอ่ย
An enemy has been
อ๋อ skill 2ถ้าใช้โดนใช้ซ้ำอีกรอบได้นะ โอ้เอาเรื่องครับเมื่อกี้ เนี่ยเดินหนีมอนป่าตาย คือมันฟันเลือดเหลือประมาณ 30%เดินหนีมอนก็ตายเลยครับเพอเผลอตีคนเหมือนกันนะครับ ตีคนจุ๊บจับจุ๊บจับเลือดเหลือ 30%แม่งเดินหนี ดูดิดูดิ คือน้องเนซึโกะถ้าเราดูน้องเนซึโกะตีไอตัวเนี้ยนานมาก อันนี้คือโซโล่แป๊บเดียวครับ โซโล่แป๊บเดียวจริง คือแม่งแบบไม่ถึง 10 วิอะนะครับ ดูดิ ฟันนะครับ สับ เตะ สับ สับ skill 3มันคืออะไรวะ เนี่ยดูเลือดดิไหลเป็นน้ำครับ ดอกละดูดิโอ้โห เราตีดอกละ160แต่ดูพิษมันไหลดิ คือเหลือเชื่อดูพิษดิ สีม่วงๆนี่คือพิษนะครับ ควบ เชี่ยอะไรวะเนี่ย คือผมแบบ คือตัวนี้แหละ คือตัวที่ต้องเล่นนะครับ ผมบอกเลยถ้าอยากชนะนะ
Has been slain.
skill ulti ไอ skill 3คืออะไรอ่ะ
Killing spree.
อ๋อตายแล้วระเบิดด้วยนะ คือผมอยากรู้ว่า skill 3อะไรอะตอนเนี้ย จริง ๆ ด้วยครับ จริง ๆ ด้วย สังเกตว่าเมื่อกี้เขาล็อกเป้าอิชิดะใช่ไหม แล้วเขาฆ่าอิชิดะได้เว้ย สังเกตเขาจะมีรูปดาบเนี่ย เห็นไหมรูปดาบตัวเนี้ย stack 8 stack อาจจะเป็น8 damage ก็ได้ หรือไม่ก็1 stack ต่อ2 damage อะไรประมาณนั้น หรือไม่ก็แบบสร้าง damage เวทแรงขึ้น สร้าง damage พิษแรงขึ้น โอ้คิดสภาพ คือผมคิดสภาพแบบ เอาตรงๆนะตัวของน้องมี stack พิษใช่ไหมฟันหนึ่งครั้ง แม่งติดพิษ2รอบต่อ1วิ แล้วคิดสภาพถ้าใน LOL หรือว่าใน ROV ผมไม่แน่ใจไปออกหน้ากากที่มันเป็นติดสถานะเมื่อเราใช้ skill เวทอะแล้วมันจะติดไฟเผาอะที่สร้าง damage เวทอะ โอ้โหกูแบบ ติดพิษ2-3รอบอะบูบูบูตายอะเหลือเชื่อ โอ้โหแล้วคือฟันดูดิอ๋อเดี๋ยว skill อ่ะ3คืออะไรวะ อ๋อ skill 3คือเหาะขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็พุ่งแทงครับโอ้ น่าจะเป็นล็อกเป้าหมายนะ โหแล้วดูติดพิษ <laughs> พิษเลือดไหลเป็นน้ำอ่ะ เจอเนซุโกะครับผมว่ายังไงก็ชนะเนซุโกะฟันเข้าไป ฟันโอดแดนหนีครับ คือเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นล็อกเป้าเนซุโกะนะแล้วก็แบบฆ่าอ่ะเนี่ยล็อกเป้าเนซุโกะครับ แล้วก็ฟันครับ เนี่ยดูติดพิษดิ โอ้โห ผมแบบ เดี๋ยวไปดู late game หน่อยดิ โหพิษเราตีดอกละ200ครับพิษดอกละ300ดอกละ300วิหนึ่งออก 2-3 ทีอ่ะคือเคี้ยบ้าไปแล้ว โอ้โห ก็หลักๆในส่วนตัวของน้องชิโนบุเนี่ยจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวละครนี้ไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเลยเจอด้วยกันก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ